วัสดีค่ะ พบกับพี่แมวนะคะ วันนี้พี่แมวก็จะมาแจ้งแคมเปญสำหรับเดือน 6 เดือนมิถุนายนหน้าฝนของเรานะคะ ในรุ่น S07 นะคะแคมเปญของเราเดือนนี้เลยนะคะร้อนๆฉ่ำๆแบบนี้ก็คือเราจะมีดอกเบี้ยนะคะอยู่ที่ 0.99 นะคะดาวน์25 ผ่อน 4 ปี ฟรีประกันภัยให้ 1 ปี แล้วก็มีบริการช่วยผ่อนให้อีก3 เดือนเดือนละ 5,000 พร้อมกับของแถมมูลค่าอีก 250,000 นะคะ แล้วก็หรือถ้าลูกค้าอยากได้ประกันภัย 2 ปีก็ได้ค่ะ แต่ว่าลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ยที่ 1.98 นะคะ แล้วก็มี บัตรกันมันเซ็นทรัลการ์ดอีก 15,000 พร้อมกับตัวชาร์จบัตรชาร์จไฟอีกมูลค่า 5,000 บาทของแถมอีก 250,000 ให้ลูกค้าเลือกรับอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้โปรแกรมที่ 1 หรือที่ 2 ก็ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เชิญนะโทรปรึกษานะคะ ไม่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อหรือจะ test ได้โทรหาพี่แมวได้ 24 ชั่วโมงเบอร์โทรนะคะ 0642953666 นะคะ นัดหมาย test ได้นะคะ เรามีทั้งรุ่น S07 LO7 หรือไม่ก็น้องลูมินโทรได้ตลอดเลยนะคะ พี่แมวขอฝากแคมเปญเดือนนี้ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ